ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ Mommy Tee News นะคะมาแล้วนะคะมาเล่าข่าวให้กับทุกท่านฟังกันเป็นประจำเหมือนเดิมนะคะขอบคุณที่ติดตามรับฟังกันเลยนะคะคลิปนี้เราก็อยู่ที่ม.สามสิบสามเรารักกันนะคะแน่นอนว่าช่วงนี้ก็มีแต่ม.สามสิบสามเรารักกันเพราะกลุ่มอื่นเขาก็ทยอยได้เงินกันไปหมดแล้วนะคะสำหรับกลุ่มนี้นะคะม.สามสิบสามเรารักกันค่ะเริ่มยืนยันตัวตนได้แล้วในแอปเป๋าตังนะคะแต่จะได้ถึงวันไหนจะเช็คได้ถึงตอนไหนแต่จะสามารถยืนยันตัวตนได้ถึงวันไหนรีบมาเช็คข่าวกันเลยนะคะก่อนโดนตัดสิทธิ์เพราะล่าช้านะคะอัปเดตความคืบหน้าโครงการม.สามสิบสามเรารักกันนะคะเตรียมจ่ายเงิน สี่พัน บาทแก่ผู้ประกันตนม.สามสิบสามซึ่งลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ม สามสิบสามเรารักกัน ดอท คอม ที่เปิดให้ลงทะเบียนมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ถึง เจ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะคะซึ่งก็เริ่มยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ พร้อมทั้งจะเปิดลงทะเบียนอีกครั้งสำหรับรอบขอทบทวนสิทธิ์ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด มีนาคมนะคะโดยผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ที่ไม่ผ่านการลงทะเบียนในรอบแรกสามารถลงทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ม สามสิบสามเรารักกัน ดอท คอม ส่วนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนและไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนก็สามารถเดินทางไปลงทะเบียนได้ที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศนะคะเพื่อรักษาสิทธิ์การได้รับเงินเยียวยาผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลนะคะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านก็เปิดเผยนะคะว่าขณะนี้สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศได้เตรียมความพร้อมการเปิดลงทะเบียนสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนและกลุ่มที่ไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนโดยผู้มีสิทธิ์สามารถนำบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดไปขอลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้โดยผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ก็จะต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มีสัญชาติไทยมียอดเงินจากทุกบัญชีไม่เกิน ห้าแสน บาทนะคะไม่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะด้วยและนอกจากนี้นะคะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะได้เห็นชอบการขยายเวลาการยืนยันตัวตนเพื่อใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตัง สำหรับโครงการม.33เรารักกันนะคะ โดยกลุ่มที่ลงทะเบียนแล้วเสร็จระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ถึง เจ็ด มีนาคม จากเดิมที่ต้องกดใช้งานและยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ตอนนี้นะคะสามารถขยายเวลาเป็นตั้งแต่ สิบห้า มีนาคมจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสิบสี่ เลยนะคะเช่นเดียวกับกลุ่มรอบทบทวนสิทธิ์ที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด มีนาคมค่ะ ก็ขยายไปเหมือนกันนะคะ เป็น ห้า เมษายนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเลยนะคะ โดยทุกคนที่ได้มีการยืนยันตัวตนแล้วจะได้รับวงเงิน สี่พัน บาทตามมาตรการที่กำหนดเลยค่ะ โอ้ นี่ก็คือนะคะ เป็นเวลาที่เขาขยายมาแล้วสำหรับใครนะคะที่อยู่ม.33เรารักกันและยังไม่ได้ยืนยันตัวตน เขาขยายยาวๆไปจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสิบสี่ เลยค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ